สวัสดีค่ะ กลุ่มสมาชิกกระเป๋าผ้าพามีสุขนะคะ ตอนนี้เราทำการเป็นกลุ่มเย็บกระเป๋านะคะทำการอยู่ที่บ้านเลขที่ 121 หมู่ 10 ตำบลเชียงม่วนค่ะ ตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมด 3 คนคือดิฉันนะคะ นางกาญจนายะมา แล้วก็สมาชิกอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณวิสาบ้านสะ แล้วก็คุณชยานันท์จันแดงค่ะ
มุ่งมั่นไม่เคยท้อ และฉันก็มีหัวใจที่เข้มแข็ง
ของการทำกระเป๋าผ้าพามีสุขนะคะ ได้มีการดำเนินงานโครงการคือเย็บกระเป๋าผ้านะคะมาประมาณ 7-8 ปี แล้วก็เย็บด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการแนะนำของคณะขับเคลื่อนของตำบลเชียงม่วนมาแนะนำเรื่องของการมีเงินทุนหมุนเวียนนะคะ เพื่อขยายกิจการให้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ได้ยื่นกู้เพื่อมาขยายกิจการของกลุ่มกระเป๋าผ้าของเรานะคะ ซึ่งได้รับการอนุมัติวงเงินมาจำนวน 95,000 บาทนะคะ เพื่อมาซื้อจักรแล้วก็วัสดุในการตัดเย็บเพิ่มขึ้นค่ะ
ทางให้รู้ว่าเราทำได้ทุกๆสิ่ง ผู้หญิงก็แกร่งเป็นและพร้อมหยัดยืน
ค่ะ และที่สำคัญคือกลุ่มโครงการนี้เราได้มีการตัดเย็บแล้วนำออกไปขาย ส่วนมากส่วนใหญ่แล้วก็จะขายที่บ้าน แล้วก็ที่ตลาดนัดสตรี ตลาดนัดคลองถม
ค่ะ
แล้วก็
ในเพจ
ในเพจ Facebook ของเราเนี่ยค่ะ และที่สำคัญก็คือทางไลน์
ภูมิใจ ด้วยสองมือหนึ่งใจจะไล่ตามความฝัน และไม่ยอมแพ้แม้หมดหนทางด้วยเรี่ยวแรงที่มีบอกหัวใจสู้ไหว ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาขวางทาง ให้รู้ว่าเราทำได้ทุกๆสิ่ง ผู้หญิงก็แกร่งเป็นและพร้อมหยัดยืน
ค่ะจากการที่เราได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเชียงม่วนนะคะ เรารู้สึกดีใจนะคะที่ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนของโครงการนะคะ แล้วก็ทำให้เรานะคะกลุ่มสตรีนะคะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ สามารถต่อยอดสินค้ากระเป๋าของเรานะคะ มีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ